สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดใจน้องไอซ์นักเรียนชั้นม.2 ลงไปเก็บซากสุนัขกลางถนน ไม่กลัวรถชน กับเหตุผลที่ผู้ใหญ่ฟังยังยกนิ้วให้ จากกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ 24 สิงหาคม 2563 ในขณะที่เด็กหญิงสิริวรรณฤทธิเดชหรือน้องไอซ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 โรงเรียนนนทรีวิทยาถนนรัชดาพระราม 3 ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เพื่อไปโรงเรียนตามปกติ แต่เมื่อรถมาถึงฝั่งตรงข้ามโรงเรียน มองเห็นซากสุนัขอยู่กลางถนน ถูกรถทับไปมาจนอวัยวะภายในไหลออกมาข้างนอก ตอนนั้นรู้สึกสงสารมากจนแทบดูไม่ไหว ต้องหันหน้าหนี แต่สุดท้ายก็ทนไม่ได้ ถามพ่อว่าหนูช่วยดีไหม แต่ขณะนั้นเป็นช่วงใกล้เข้าเรียน พ่อจึงปฏิเสธว่าถ้าจอดลงตอนนี้อาจไปโรงเรียนสายได้ แต่น้องไอซ์ก็ยืนยันจะลงไปเก็บซากสุนัข พ่อจึงจอดรถจักรยานยนต์ข้างทาง และลงไปช่วยน้องไอซ์กันรถโบกรถให้หลบทางเพื่อเก็บซากสุนัข และบังเอิญว่าพ่อของน้องเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกตัญญูจึงมีถุงมือยางติดรถเอาไว้ น้องไอซ์จึงสวมถุงมือยางและลงไปเก็บซากสุนัขนำมาไว้ข้างทาง เพื่อให้เจ้าหน้าที่กทม.มาดำเนินการต่อไป โดยน้องไอซ์เผยว่าหนูรักสุนัขชอบเล่นกับมัน ชอบให้ขนมมัน พอมาเจอสุนัขถูกรถชนตายสภาพแบบนี้แล้วทนไม่ไหว รู้สึกสงสารมาก ไม่อยากให้รถคันอื่นมาทับซ้ำ มันตายไปแล้วรถก็ยังทับมันไปมาจนเละ ถ้าหนูไม่เก็บไว้ข้างทางมันจะต้องเละไปกว่านี้ หนูเลยขอพ่อลงไปเก็บมันเข้าข้างทาง ถึงจะไปโรงเรียนสายก็ยอม ทางด้านนายมานพฤทธิเดชอายุ 42 ปีผู้เป็นพ่อของน้องไอซ์กล่าวว่า ตนทำงานเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครทางมูลนิธิร่วมกตัญญูจึงมีถุงมือยางติดเอาไว้ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ ไม่คิดว่าลูกสาวจะกล้าลงไปเก็บซากสุนัข พอลูกยืนยันว่าจะทำจึงต้องลงไปช่วยกันรถและถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ให้ลูกดู เพราะถือว่าลูกมีน้ำใจไม่รังเกียจซากของสุนัขที่ถูกรถทับจนเละและยังช่วยป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นกับรถยนต์ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณครับ